จากสถานการณ์โลกในปัจจุบันมีความอ่อนไหวสูงและไม่แน่นอน เราจะมีวิธีรับมืออย่างไรหากบ้านเมืองของเราเกิดการก่อการร้าย หรือการก่อเหตุร้ายรุนแรง
นี้ค่ะศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายสากล จัดการฝึกทดสอบแผนเผชิญเหตุการแก้ไขปัญหาการก่อการร้าย ภายใต้กรอบการบริหารวิกฤตการณ์ระดับชาติ ประจำปี 2567
ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดเชียงราย เพื่อทดสอบการยกระดับการบริหารจัดการภัยคุกคามความมั่นคง ตั้งแต่ในภาวะปกติจนถึงภาวะวิกฤต รวมถึงเป็นการฝึกทดสอบการบูรณาการการทำงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนทดสอบศักยภาพของหน่วยงาน ในการรับมือความตื่นตระหนกของสังคม โดยใช้กลยุทธ์การสื่อสารในภาวะวิกฤต นอกจากนี้ยังเป็นการฝึกซ้อมการปฏิบัติภารกิจร่วมกันของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจถึงกระบวนการบริหารจัดการสถานการณ์ ตามแผนเผชิญเหตุ และระบบบัญชาการเหตุการณ์ โดยสอดคล้องกับแผนเตรียมพร้อมแห่งชาติ และแผนบริหารวิกฤตการณ์และแผนอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจะช่วยให้ผู้เข้ารับการฝึก ได้มีแนวทางการดำเนินงานที่สอดคล้องกับบริบทของภัยคุกคามความมั่นคงในปัจจุบันและอนาคต และปีนี้มีหน่วยงานด้านความมั่นคงเข้าร่วมการฝึกเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา เพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการรองรับสถานการณ์
ไปเดินไป ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว
ก็ปีนี้เป็นปีแรกที่ได้มาฝึกร่วมCMEC นะครับ ก็ได้มาเห็นภาพการทำงานในภาพรวมครับ นอกจากทหารตำรวจแล้วก็จะมีภาคส่วนอื่นด้วยภาคพลเรือนด้วยครับในการแก้ไขเหตุวิกฤตครับก็เห็นภาพการบริหารภาพใหญ่ว่ามีองค์คาพยพ มากมายนะครับจะจัดสรรปันส่วนกันยังไงจะคุยกันยังไงให้เข้าใจตรงกันนะครับ แล้วก็ เห็นถึงปัญหาเล็กๆน้อยๆที่อาจเกิดขึ้นที่บางทีเราอาจจะไม่เคยนึกถึงมาก่อนแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างการโหลดของอะไรเงี้ยเรื่องง่ายๆที่อาจจะ พอผิดพลาดหรือใช้เวลานานขึ้นก็อาจจะส่งผล มาถึงเรื่อง ใหญ่ๆได้ครับ ขอบคุณครับ
มาฝึกครั้งนี้ก็นับเป็นครั้งแรกนะครับของกองพันลาดตระเวนก็ Recon ได้มีโอกาสมาฝึกกับสตกก็สนุกนะครับได้มีโอกาส เปิดประสบการณ์ใหม่นะครับหลายๆเรื่องนะครับเพราะว่าเนื่องจากของผมก็ทำงานเกี่ยวกับ ในป่ามาก่อนอย่างเดียว ครับก็มีโอกาสมาได้เข้าต่อต้านก่อการร้ายในเมืองครับก็รู้สึก ดีใจนะครับที่ได้มามีโอกาสมามีส่วนร่วมกับนปททุกเหล่าทัพครับผม
สำหรับการฝึก CMEC ในครั้งนี้นะครับ 2ED ก็มีโอกาสได้เข้ามาร่วมการฝึกในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็อยากจะให้นะครับกองทัพหรือองค์กรต่างๆนะครับ ให้ความนะครับสนใจในเรื่องของWMD นะครับซึ่งเป็นภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ซึ่งค่อนข้างที่จะมีความอันตรายนะก็อยากให้มี ความตระหนักในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อกองทัพต่อไปครับ
ในการฝึกครั้งนี้นะครับ ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้กรุณาให้เราฝึกนี่โดยมีการเคลื่อนย้ายทางอากาศจริง ๆ ในส่วนของนวพร่วมทั้งหมด ซึ่งเราไม่ได้ฝึกเรื่องนี้กันมาระยะหนึ่งแล้วนะครับตั้งแต่เรื่องของการเคลื่อนย้ายแล้วก็การปฏิบัติหน้าที่หมายเนี่ยก็ทำให้ กำลังพลเนี่ยเกิดภาพการฝึกใหม่ ๆ แล้วก็ได้แก้ปัญหา ใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้น รวมถึงปัญหาการฝึกที่ทางกอเนี่ยป้อนเข้ามานะครับ ก็ทำให้เราได้ปฏิบัติ ในระยะเวลา 24 ชั่วโมงหรือ 48 ชั่วโมงได้อย่างจริงจัง แล้วก็แก้ไขปัญหาได้ตลอดเวลาครับ
เรื่องการวางแผนนะครับ แล้วก็เรื่องการประสานการสอดคล้องนะครับ บางเรื่องอาจจะมีติดขัดนะครับ ก็เป็น ข้อ ปรับปรุงในภายภาคหน้านะครับ ซึ่งถ้าเราไม่มีการฝึกเนี่ยเราจะไม่รู้เลยนะครับว่า แต่ละหน่วยแต่ละคนขาดบกตกบกพร่องตรงไหนบ้างนะครับ ซึ่งถ้าเราได้ทำการฝึกบ่อยๆเนี่ยจะทำให้เราคล่องนะครับ แล้วก็พอเวลาเผชิญเหตุการณ์จริง หรือมีเหตุการณ์นั้น เกิดขึ้นจริง ๆ นะครับ จะทำให้เราไม่ติดขัด แล้วก็ทำให้เราประสานงานได้อย่าง มีประสิทธิภาพครับ
ได้เรียนรู้การส่งกำลังทางอากาศ ปฏิบัติการจริงพื้นที่ห่างไกล แล้วได้เจอพี่ๆน้องๆหลายๆหน่วยที่มาร่วมกัน ก็ยินดีครับ
มีการเคลื่อนย้าย ในพื้นที่จริงครับ ด้วยอากาศยาน ครับ
ได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นครับได้ค่าประสบการณ์จากจะแตกต่างกว่าที่ผ่านมาก็คือกำลังพลเยอะขึ้นแล้วก็ ปัญหาเยอะขึ้นก็ค่าประสบการณ์ของ ในการปฏิบัติงานครับร่วมกับ ต่างเราแล้วก็พลเรือนครับเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ มองเห็นข้อผิดพลาดของตัวเองครับผมประมาณนี้ก็จะนำข้อผิดพลาดตัวนั้นไปปรับปรุงแก้ไขครับ